เสียงดังมีพลังไม่ต้องมีตัวช่วย เสียงดังแบบมีพลังทำไมหลายคลิปในช่องของ CLaire มักจะพูดเรื่องการใช้เสียงให้ดัง เพราะเสียงที่ไม่ดังก็มักไม่มีพลัง และเป็นเสียงบรรยายพูดพากย์ที่ไม่น่าสนใจ แถมยังเสี่ยงจะเกิดเสียงเพี้ยนอีกด้วย การใช้เสียงที่เบาเกินไป เสียงที่กระซิบเกินไป เพราะการคุยเสียงเบาๆงึมงำแบบไม่ขยับปากแบบคุยกับจิ้งจกตุ๊กแกแมงมุมคุยกับมดปลวกเบาๆแบบนี้ มันฟังดูยังไงคะ น่ารำคาญด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณคุยกับใครนะคะ ทั้งที่คุณคุยคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาก แต่เสียงพูดงึมงำแบบนี้มันไม่น่าสนใจ ดังนั้น แต่มักจะพูดย้ำว่าคุณควรจะใช้เสียงพูดที่ดัง และฟังมีพลังนะคะ ฟังมีพลังเนี่ยนะคะ แค่ถอยออกจากกล้องใช่ไหม แค่ก็ต้องพูดเสียงให้ดังมากขึ้นเพื่ออะไร เพื่อให้มันมีพลังค่ะ เพื่อให้มีมิติค่ะ เพื่อให้ดังกังวานแบบนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวช่วยอะไรเลย เราสะกดคนฟังได้ด้วยเสียงดังที่มากพอ สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ คุณยังพูดเสียงไม่ดังมากพอ ตกแต่ง background ที่ดูดีมาก ไมโครโฟนที่เข้าฉากดูดี แพง มีราคาแล้วดีมาก แต่คุณยังใช้เสียงที่นอนนิ่ง สงบเกินไป ทั้งที่คอนเทนต์คุณไม่จำเป็นต้องใช้เสียงสงบนะคะ แต่ใช้เสียงที่มีพลังดังมี power มากขึ้น คอนเทนต์ของคุณจะน่าสนใจยิ่งกว่าฉากหลังและไมโครโฟนอีกค่ะ ดังนั้นอย่าลืมใช้เสียงให้ดังมีพลัง เสียงที่มาจากตัวคุณจริงๆ ไม่ใช่อุปกรณ์ ไม่ใช่แอปพลิเคชัน นั่นแหละค่ะ คือศาสตร์ของ voice acting